ทุกคนคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง r i z z y Box Box and Lucky เมียวเมียวนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญนะคะแองเจล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็แขกรับเชิญนะคะ คนนี้เลยค่ะ แขกรับเชิญนะคะคนนี้ ค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปบนตรงรอบตรงนี้นะคะ ถึงฝั่งนี้
หมู่บ้าน
ค่ะทุกคนไปดูกันเลย นี่ก็จะถามดูนะคะว่าความที่แบบเจอหมาจะรู้สึกยังไงนะคะ คนแรกค่ะ
อันนี้คือนะคะ คือแบบ ถ้าเป็นหมาของบิวตี้คนนี้นะคะ ก็คือตกใจมาก นึกว่าแบบจะโดนกัดอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอเห็นว่าลูกชิ้นใช่ปะก็ไม่เป็นไรต้องใจต้องใจ
กลัวหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมวก็กลัวหมดนะคะหนีแอบในห้องห้องน้ำน้ำค่ะ
อ่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสองคนนี้ <laughs> เขาก็กลัวหมานะคะ แล้วก็แอบในห้องน้ำ <laughs> ดูกันค่ะว่าหมารอบหมู่บ้านเนี้ยเขาเขาจะกลัวหรือไม่
โอเค ต้องดูก่อนนะคะ ต้องดูก่อน อืม
คนก็คือรู้ไหมว่าที่น่ะเขาเขาจะแบบว่า ไอ้ป้ายโครงการนะทุกคนเขามีเป็นรูปหมาด้วยนะ แต่สองคนนี้ไม่ชอบนะทุกคน
ไม่ใช่คือชอบเนี่ยแหละ แค่ว่าแบบ
น่าเกลียด
มันมันเหมือนบ้านแบบว่าในหมู่บ้านเนี้ย มันสำหรับเลี้ยงหมาอะแล้วแล้วมันมีแบบว่า อันนี้ที่มันแบบว่าเป็นหมาด้วยเข้าใจปะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
อันนี้นะคะคือรอพี่ของดิฉันนะคะ ให้เล่นสกูตเตอร์ค่ะ คือแบบ
ทุกคน
เอ้ยเธอดูท้องฟ้า
เพื่อความชัวร์
ทุกคน เราจะให้พี่โดนัทนะคะ เป็นคนที่บอกว่าขอให้เขาค่ะ
อือฮะ
จะไม่เป็นเลยนะเขากลัวนะคะ แล้วเขาก็ถ่ายเอียงมากเลย
โอ้โห เธอ
ทุกคน
แบบนี้ก็ไม่ต้อง
เอียงมากเลยนะคะแล้วเนี่ยค่ะตอนนี้ไอหมาเรานะคะ
อ่ะ
ก็กำลังจะลาก
ปวดขาเลย
รอบหมู่บ้านนะคะ โดยจักรยานนะคะทุกคน
โอ้โหน่ากลัวมากแม่ น่ากลัวมากแม่ น่ากลัวมาก
ทุกคน
โอ้โหวิ่งหนี
แล้วไฟฟ้าเราจะขี่ได้ไหมเนี่ย
ก็ถึงตายแองเจล่าเลยนะคะ
โอเคนะคะ คือดิฉันชอบรถมากเลยนะคะอะโอเค โอ
ทุกคน
เคเอาใหม่เอาใหม่
ทุกคนตอนนี้ก็แอนก็
เอ้ยเธอฉันกำลังฝึกอยู่ค่ะ
ตอนนั้น ตอนนั้นแล้วก็
โอ้โห เธอ เธอไปแอบตรงนั้นมันจะได้ด้วยเหรอ หมามันจะมา
ถ่ายได้แล้วนะคะทุกคน
หมาจะมาไหมหมาจะมาไหม
คนนี้ก็กลัวมากอันทุกคน ดิ้งเหมือนเป็นม้าเลย
ทำอะไรกัน วิ่งมาแล้ว
ต้องเลี้ยวแล้วค่ะทุกคน เขาไม่กล้านะคะ แล้วก็
อ่ะอ่ะเธอ
คนเขาก็ลองเลี้ยวใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ จังหวะนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเจอหมานะคะ ฝั่งนู้นหมาคิซี่ตอนนี้ ตอนนี้นะคะคิซี่กำลังวนมาอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
เอ้ยเธอเขาได้แล้วเมื่อกี้อ่ะเขาเขาได้แล้วเธอฉันก็ถ่ายแล้ว
ทุกคนจริงๆนะ เขาจะถ่ายอีกรอบนะคะทุกคน
เพื่อความชัวร์ค่ะ
แล้วเราวนกลับไปตรงฝั่งนู้นไหมแล้วจะถึงที่บ้าน
เดี๋ยวจะวนไปฝั่งนู้นนะคะ
ฝั่งนี้ก็เห็น
เอาไปขี่โชว์ออยค่ะว่าเราทำได้แล้ว
จ้าโคตรเก่ง
จิตใจร้ายมากเอาจริง
เราเจอน้องดับเบิลแมนนะคะดับเบิลแมน
แต่ว่าบ้านเขามีแบบ
ทุกคนตอนนี้ก็คือเราเพิ่งลุกได้ <laughs> ว่าหมาเรานะคะไม่ได้มาฝั่งนู้นค่ะเมื่อกี้จับจูงลากนะคะ
นี่นะ
แสดงว่าเขามาฝั่งนี้แหละค่ะทุกคน ฝั่งนู้นแล้วพี่ทุกนัดก็วนมาฝั่งนู้นด้วยทุกคนคือแบบ
ก็คือพี่ของเราอ่ะ คือแบบกลัวหมาบอกทุกชนิดแมวก็ด้วย คือแบบแล้วถ้ามันมาฝั่งนี้ใช่ปะพี่หนูนะเขาน่าจะวิ่งจีนมาเรา
เดี๋ยวเราจะมาดูไม่เราจะไม่บอกนะคะ
ไม่บอก
บอกพี่ตรงนั้นเราจะไม่บอก
อืม
แต่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะแอบดู reaction เขานะคะว่าเป็นยังไงนะ
อืม
ไปดูกันเลย เขาจะกลับแล้วนะ
อืม
กำลังจะกลับอะอาจจะกำลังจะ
อ่ะ แต่ว่า สิ้นหวัง
ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไม่อันนี้แล้วนะคะ เราจะไม่ถ่ายแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสองคนนี้นะคะเขาจะกลับตอนหกโมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงสามสิบสี่นาทีนะคะ ก็เนี่ยค่ะหมาเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปก่อนเลย <laughs> ไปก่อนเลยจ้า ไปก่อนเลย ไปก่อนเลยไปจ้าทุกคน